มาทำบราวนี่เม็ดมะม่วงกล้วยหอม สูตรนี้ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ไข่ ก็จะได้บราวนี่ที่มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ จะได้รสสัมผัสของบราวนี่ที่มีความหวานน้อย เหนียว หนึบ และความอร่อยจากเม็ดมะม่วง ซึ่งอยู่ในเนื้อสัมผัสของบราวนี่ เป็นอีกหนึ่งเมนูของบราวนี่ที่มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆ สามารถหาวัตถุดิบใกล้ตัวมาทำได้เลย มาชมวิธีการทำกันค่ะ นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กรัม นำไปแช่ในน้ำร้อนเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป จากนั้นก็จะเทใส่ตะแกรง เขย่าตะแกรงสักเล็กน้อยเพื่อให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำกล้วยสามผลหนักชั่งทั้งเปลือกได้ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม ปอกเปลือกกล้วยแล้วนำกล้วยใส่โถปั่น ตามมาด้วยเม็ดมะม่วง ค่อยๆบดกล้วยและเม็ดมะม่วงให้เนียนละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อบดจนเนียนละเอียดดีแล้ว ก็จะใส่กรีกโยเกิร์ตลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือจะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็ได้ ตามมาด้วยเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำผึ้ง เจ็ดสิบ กรัม หรือใครจะใส่น้ำตาลหล่อฮั้งก้วยแทนได้ค่ะ จากนั้นก็จะนำข้าวโอ๊ตบดละเอียด หกสิบ กรัม เทใส่ลงไป ตามมาด้วยผงโกโก้ สี่สิบเจ็ด กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ในส่วนของความหวานสามารถปรับเพิ่มหรือลดตามความต้องการได้เลย เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้ว จะนำดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ห้าสิบ กรัม หรือจะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพ หรือจะเป็นช็อกโกแลตที่แบบเป็นแท่งแล้วมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ จากนั้นแต่งกลิ่นด้วยวานิลา หนึ่ง ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วทาน้ำมันพืชบางๆที่ถาดขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร ใส่กระดาษรองอบลงไป สอง แผ่น เมื่อใส่กระดาษแผ่นแรกลงไปแล้ว ทาน้ำมันอีกครั้ง แล้วจึงใส่กระดาษรองอบแผ่นที่สองลงไป จากนั้นจะใส่ส่วนผสมของบราวนี่ใส่ลงไปให้หมด แล้วเกลี่ยและกระจายให้เต็มทั่วทั้งถาด จากนั้นก็จะมาตกแต่งหน้าด้านบนด้วยดาร์กช็อกโกแลต สามสิบห้ากรัม โรยลงไปให้เต็มทั่วทั้งถาด แล้วตามมาด้วยเม็ดมะม่วงดิบอีก ห้าสิบ กรัม วางเม็ดมะม่วงให้กระจายให้ทั่วทั้งถาด จากนั้นก็จะใช้ส้อมกดเม็ดมะม่วงและช็อกโกแลตให้จมลงไปกับเนื้อของบราวนี่ จากนั้นนำเข้าเตาอบด้วยไฟล่างไฟบน เปิดไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส อบเป็นเวลา สามสิบ นาที ก็นำบราวนี่ออกมาจากเตาอบและปล่อยให้เย็นสนิท จึงนำออกจากพิมพ์ นำมาใส่ในจานไว้ แล้วก็ตัดเสิร์ฟเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะ ขนมบราวนี่เม็ดมะม่วงกล้วยหอมนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเวลา ห้า วัน นำมารับประทานคู่กับน้ำชาหรือกาแฟเข้ากันมากๆเลยค่ะ รสสัมผัสของขนมบราวนี่นี้จะมีความหวานน้อยได้ความเหนียว นุ่ม หนึบ อร่อย เมื่อแช่เย็นไว้ข้ามคืน ก็จะเพิ่มความหนึบที่มากขึ้น ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในสูตรนี้ สามารถนำไปทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ